List by.
ดีเจอ้อมค่ะ สำหรับเพลงในชั่วโมงนี้ค่ะคุณผู้ฟังยินดีเสมอนะคะเพราะว่าหน้าที่อ้อมคือเอาเพลงที่คุณให้มาเป็นโจทย์เนี่ยมาเรียงให้เป็น playlist แต่ละชั่วโมงกันนะคะเราเริ่มต้นกับอย่าทำให้ฉันรักเธอเพราะมีคนอยากฟังบัวชมพูฟอร์ดบอกว่าฟังแล้วนึกถึงวันเก่าๆได้จัดไปแล้วก็ต่อที่ซาวเหมือนยุคหนึ่งแต่คือวิธีร้องคือตัวเองไม่มียุคจริงๆสำหรับพีคสยาน้องพีคนะคะพอได้แล้วค่ะ sis นะคะต่อกันที่ความเงียบดังที่สุดเกตสึและปิดที่อุ้ยคุณพระนะคะขอบคุณสำหรับ list ที่ขอมาและจริงๆก็ยังจะมีอีกหลายเพลงรอสักครู่หนึ่งนะคะค่อยๆทยอยเปิดกันไป 4 โมงเย็นกับอีก33 นาที เพื่อนร่วมงานดิฉันไปแล้วไปดูขุนพันธ์เพราะว่านางบอกว่าช่วงนี้โรงขุนพันธ์ดูเหมือนจะน้อย ก็ต้องรีบไปดูก่อนนะคะก่อนที่อีกโปรแกรมอีกเพียบที่จะเข้าปลายเดือนนี้เพราะฉะนั้นใครที่ชอบไปดูอะไรแบบนี้ก็ไปมันก็เป็นความสุขอันนึงอ่ะที่พึงจะทำให้กับการเยียวยาตัวเอง เอาจริงมันก็มีความสุขได้หลายแบบนะคนเราบางคนก็จะมีแอปสารพัดเลยเอาไว้แบบ ดูเพื่อผ่อนคลายเพราะตัวเองจะต้องใช้เวลาอย่างที่เราคุยกันอยู่บนรถหลายชั่วโมงก็ดูสารพัดแอปสารพัดเรื่องตอนนี้คุณติดเรื่องอะไรอยู่บางคนก็เล็งแล้วจ้าศุกร์นี้กอรี่เข้านะจ้าภาค 2เตรียมตัวคืนวันศุกร์ไม่ต้องนอนยันเช้าเสาร์กันไปเลยหรือบางคนอาจจะดู อะไรนะ Crash Course ป่ะ ใช่ไหมที่เป็นเรื่องที่แบบครูสอนคณิตใช่ไหมกับ ฝั่งนางเอกที่เป็นคนทำกิมจิเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมทำกิมจิใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็แล้วแต่บางคนก็ชอบแนวนี้หรือบางคนจะไป documentary ดูพวก สืบสวน หรือว่าเอาจากเรื่องจริงที่ประเภทแบบกำลังเพิ่งตัดสินอย่างแบบตระกูลหนึ่ง ของอเมริกันเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเขาทำผิดแต่ตัวเขาเองเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายของเมืองเมืองหนึ่งอันนั้นก็น่าสนใจเป็น ซีรีส์ที่มีแบบประมาณสัก 3-4 ตอนก็จบและข่าวของเขาเพิ่งออกไปเองว่าเขาโดนพิพากษาไปเรียบร้อยแล้วก็ลองไปติดตามดูก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหนังเรื่องของละครแต่ถ้าคุณอยู่กับอ้อมแน่นอนเป็นเรื่องของเพลงเพลงที่คุณอยากฟังทยอยทยอยบอกมาเลยก็แล้วกันแต่อันหนึ่งก็ต้องบอกกันเกี่ยวกับ จริงๆวันนี้มันมีข่าวอยู่หลายอันเหมือนกันนะคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ ไอ้เบอร์ไอ้มิจฉาชีพอะเราไม่มีเบอร์หรอกแต่เรามีเบอร์ของแบงค์ที่ตอนนี้หลายๆแบงค์เขาก็ทยอยออกมาบอกแล้วเราว่า เอ๊ะมันมีเบอร์อะไรบ้างเดี๋ยวจะอัปเดตให้คุณผู้ฟังฟังนะคะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ